ทิพยประกันภัย ต้อนรับผู้เข้าประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เติมเต็มความรู้ด้านประกันภัยผ่านกิจกรรม เล่าประกันภาษาถิ่น ดร.สมพร สืบถวิลกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ทิพยกรุ๊ป โฮลดิ้ง จำกัด มหาชน และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท ทิพยประกันภัย จำกัด มหาชน คุณปนัดดา ชุติโกมล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานกิจการองค์กร บริษัททิพยประกันภัย จำกัด มหาชน พร้อมคณะผู้บริหาร ให้การต้อนรับผู้เข้าประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เข้าร่วมกิจกรรมเก็บตัว ณ บริษัททิพยประกันภัย จำกัด มหาชน สำหรับการเก็บตัวครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้กิจกรรม เล่าประกันภาษาถิ่น โดยมุ่งส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ประกันภัย อาทิ TIP Lady TIP International Travel Sure และ TIP Personal Cyber พร้อมเน้นย้ำความสำคัญของการมีประกันภัยในชีวิตประจำวัน ซึ่งผู้ที่เข้าประกวดแต่ละท่านได้ร่วมถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ประกันภัย ผ่านการสร้างสรรค์คลิปวิดีโอสั้น พร้อมเผยแพร่ลงบนสื่อสังคมออนไลน์ และการสื่อสารเรื่องราวประกันภัยให้เข้าใจง่าย และเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้น โดยผู้เข้าประกวดที่มีคะแนนสูงสุดของกิจกรรมในครั้งนี้ จะได้รับสิทธิ์ Fast Track เข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย และยังร่วมเก็บคะแนนเพื่อลุ้นคะแนนตำแหน่งพิเศษกับทิป Iconic Star รับรางวัลเงินสด หนึ่งแสน บาท
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราผู้เข้าประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้พวกเราก็เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ทิพยประกันภัยส่วนตัวหมิวนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้มาก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลย และที่สำคัญยังไงคะพี่จุ๊กจิ๊ก
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้ามาทำกิจกรรมเนาะก็คือเป็นการเอ่อพูดคุยถึงกับเรื่องประกันด้วยแล้วก็วันนี้เราจะนำเสนอ
ค่ะ
Product ของทางทิพยประกันภัยด้วยความสามารถของเหล่าสาวงามของพวกเราค่ะ
อ่า
วันนี้เตรียมพบกับการนำเสนอ Product ทิพยประกันภัยในรูปแบบของภาษาถิ่นค่ะก็วันนี้สี่ภาคได้เข้าใจพวกเราทุกคนแน่นอนแล้วก็เข้าถึงทิพยประกันภัยทุกท่านแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ รอดูพวกเราสาวงาม ผู้เข้าประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เลยนะคะ ว่าจะนำเสนอ Product ของทิพยประกันภัยแบบไหนนะคะ มีทั้งในรูปแบบของอินฟูนักแสดงนะคะ หลากหลายรูปแบบมากๆเลยค่ะพี่
และที่สำคัญนะคะ วัน final นี้นะคะ วันที่ สิบสอง นี้นะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ เข้าไปดูไลฟ์สดนะคะ หรือว่าเข้าไปดูเทปการชมย้อนหลังนะคะ ได้ที่ เพจนางสาวถิ่นไทยงามนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากเข้ามาดูรอบ final นะคะ เจอกันที่โรงแรม อี เอส ที Park Residence ค่ะ
ถามน้องๆผู้ประกวดนิดนึงว่าถ้าพูดถึงทิพยประกันภัยจะนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกค่ะ
แน่นอนว่าถ้าเราพูดถึงทิพยประกันภัยเนาะ ค่ะ อ๋อ E S C
E S C Park E S C
มีใครไลฟ์
เดี๋ยว
Park
ไม่มีใคร
พี่ทำให้
เอาใหม่ครับทุกคน
วันนี้ได้ไหม
เออเออพี่
ฟังนะ
อ่ะมาได้
พูดเลย
โอเคค่ะ
ปักปัก
ได้ค่ะ
อย่างไร เดี๋ยวพี่เจมที่ที่เราไปพักนะครับ ที่ที่เราไปทำไปเก็บตัวนะครับ ตรงนั้นเรียกว่า S Park
S
S
S Park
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 นะครับ เวลาเขียนคือ E S C แต่อ่าน S
E S C
S Park
นะครับตรงนั้นคือ
S Park
S Park ทั้งหมดเลยบริเวณนั้น
รังสิต
เรียก S Park
S Park รังสิต
โรงแรมที่เราไป โรงแรมที่เราพัก
หนูอยากพูดใหม่ไหม
ไม่พี่พูดได้ไม่เป็นไรค่ะ
คือ S Hotel
ได้ S Hotel หรือว่า S Park นะคะ
yes
S
S Park
S Park รังสิต
Park
S Park คืออาณาจักรทั้งอาณาจักรเลยตรงนั้น
โอเคค่ะ S Hotel นะคะ
ครับ
ได้ค่ะ
บอกว่า S Park ด้วยไม่ เอา
S Park
อ่ะเจอกันที่ S Park นะคะ
โอเค
ได้ค่ะ
ที่ S Park รังสิต
วันที่สิบสองนี้
ได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ค่ะ ก็จะมีการประกวดรอบ final ค่ะ ของเวทีนางสาวถิ่นไทยงาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากจะเข้ามารับชมนะคะ ก็สามารถมาเจอกับพวกเราได้ที่ S Park รังสิตค่ะ เรามีการเอ่อเตรียมตัวมากมายเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีทั้งเซอร์ไพรส์ แล้วก็น้องๆสาวงามของเราเนี่ย ยี่สิบห้า คนรอเจอทุกท่านอยู่ค่ะ หรือถ้าหากท่านไหนไม่สะดวกจริงๆ สามารถติดตามพวกเราผ่านเพจนางสาวถิ่นไทยงามได้เลยเช่นกันค่ะ
ค่ะ
ขอถามน้องๆหน่อยค่ะว่าพูดถึงทิพยประกันภัยเรานึกถึงอะไร
ถ้าพูดถึงทิพยประกันภัยนะคะแน่นอนค่ะต้องคิดถึงกรมธรรม์ที่ดีที่สุดแน่นอนเลยค่ะพี่พี่ใช่ไหมคะ
ใช่ ส่วนตัวจะชอบ Tip Lady ค่ะเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงยุคใหม่นะคะ
อ่า
ความสวยก็อยากมี ความเก่งก็อยากมี
ค่ะ
แต่ที่แบบมันต้องมีจริงๆต้องทิพยะนะคะ และที่สำคัญนะคะ เป็นผู้หญิงอย่างเรา มีอุบัติเหตุที่คาดไม่ฝัน คาดไม่ถึงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาจจะประสบอุบัติเหตุของหายบนรถ ทำศัลยกรรมมาแล้วรู้สึกผิดพลาดทางทิพยประกันภัยนะคะ มีเขาเรียกว่าค่าตอบแทนให้ถึงหนึ่งล้านบาท และยังมีประกันอีกมากมายที่ให้ความที่น่าสนใจมากๆนะคะ มีทั้งรถยนต์สุขภาพและอะไรต่างๆที่แบบครบครันนะคะพี่จุกจิก
ใช่ค่ะ ก็ถ้าเกิดจริงๆเราพูดถึงทิพยประกันภัยเราครอบคลุมทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางสุขภาพประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุด้วยนะคะ ก็ถ้าเอาง่ายๆเลยค่ะ ทิพยประกันภัยจะเป็นเหมือนเพื่อนที่คอยดูแลค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถ้าพูดถึงทิพยแล้วจะนึกถึงอะไร ทิพยประกันภัยจริงจังกับภัยจริงใจกับคุณค่ะ
จริงใจกับคุณค่ะ
อ่าถามน้องๆนิดนึงวันนี้ต้องมาทำกิจกรรมกับทิพยประกันภัยแล้วเมื่อกี้บอกว่าถ้าสมมติว่าเราทำกิจกรรม challenge ได้ จะได้เข้า top สิบ
ถูก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังจะมีได้รับรางวัลแล้วก็เป็นทิพยประกันภัยอะไรนะคะ
ต้องค่ะ
ชื่อรางวัลเมื่อกี้
ไอคอนิกค่ะใช
เป็นทิพยประกันภัยไอคอนิก
่
เออแล้วเพราะฉะนั้นกิจกรรมวันนี้เราเตรียมตัวแล้วก็ความพร้อมยังไงบ้าง
มีใครอยากตอบไหม
มีใครอยากตอบ
โอ้ย
มีไหม
อ่ะมามาสลับกันสลับกันอ่ะมามา
เอาคนอื่นที่แบบอยากพูดอะไรเนี้ยสลับมาพูดได้ลูก
มา
เนี่ยบุตรเข้าไปบ้าง
คำถามคือ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่ม
คำถาม
อ่ะได้
ใหม่
อ่ะให้ฟ้าเข้าไปหน่อยอ่ะน้องบุตรเข้าไปหน่อยให้ครบทุกคนลูกจะได้พูดครบ
วงเราใจ
<laughs>
อ่ะไปไปมานี่เลยลูก มาสลับมาลูก
พี่เหรอ
นี่นี่มานี่เลย
ไม่ทันพี่ไม่มีสิทธิ์ไปเหรอ เอาเลยอันนี้หนู
ต่อเลยนะคะอันนี้จี้เนาะเออ
ค่ะ
อ่ะถามนิดนึงวันนี้ต้องมาทำกิจกรรมทิพยประกันภัยเนาะแล้วก็จะมีกิจกรรม challenge ใครทำได้ก็จะเข้า top สิบแล้วก็ยังได้รางวัลเป็น iconic ของทิพยประกันภัยอีก วันนี้เราเตรียมตัวไงบ้างครับเพราะเราต้องแบ่งเป็นสามกลุ่ม
ก็สำหรับการเตรียมตัวนะคะนานาเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีวิธีการที่แตกต่างกันค่ะ แต่สำหรับตัวของนานาเองค่ะแน่นอนว่าต้องเริ่มจากประสบการณ์ และสิ่งที่อยู่รอบตัวเราก่อนค่ะ เราสังเกตเห็นอะไรเราเคยผ่านเรื่องราวแบบไหนมาบ้าง จะนำออกมาในการเล่าเรื่องราวเพราะเรื่องราวของเรานั้น เรารู้ดีที่สุดเปรียบเทียบกับทิพยประกันภัยค่ะ ที่รู้เรื่องประกันดีที่สุดเช่นกันค่ะ
ค่ะ ในรูปในรูปแบบของการทำประกันอะไรอย่างเงี้ยคนไทยก็คิดว่า เอ้ย จะทำได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีผิดหวังอะไรเงี้ยทำไมต้องเลือกทิพยประกันภัย
เพราะว่าโอเคพี่เขาก่อนพี่เขาก่อน
ค่ะก็ทิพยประกันภัยนะคะ สามารถตอบโจทย์ในทุกกลุ่มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงนะคะ หรือว่าคือทุกคนทุกเพศทุกวัยเนี่ยสามารถทำประกันภัยกับทิพยะได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะตอนนี้นะคะก็อยากจะแชร์นะคะในเรื่องของทิปนะคะ personal cyber ค่ะ ซึ่งทุกวันนี้ค่ะ เราเทคโนโลยีเข้าถึงเรามากมายนะคะ แล้วก็เราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าเกิดเรื่องไม่คาดฝันในด้านธุรกรรมการเงิน หรือว่าเกี่ยวกับการซื้อของออนไลน์เนี่ย คือเกิดขึ้นบ่อยมากๆในสังคมไทยนะคะ ซึ่งทิพยประกันภัยค่ะ ก็ได้มีในเรื่องของ personal cyber ขึ้นมา อันเนี้ยค่ะ สามารถตอบโจทย์กับคนในสังคมไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งพวกเราทุกคนสาวงามนะคะ ก็อยากจะตีแผ่ในเรื่องต่างๆ เพื่อให้เข้าถึงกับคนทุกกลุ่ม เพื่อที่จะเอ่อเป็นเหมือนภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองในอีกทางหนึ่งค่ะ
โอเคเนาะซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาทำกิจกรรมกันเนาะ
ใช่ค่ะ
งั้นขอเท้าความย้อนหลังนิดนึงเพราะเราเริ่มเก็บตัวกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศการเก็บตัวมีแบบว่านางร้ายในละครไหมมีนางลูกหรือเปล่าเออนางลูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อย
ไม่มีเลย บรรยากาศนะคะก็ต้องบอกว่าอบอบอุ่นมากๆ รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่พบกับพี่ๆน้องๆทุกคนในกองประกวดแล้วก็พี่ๆสตาฟทุกคนเลยนะคะ พวกเราตั้งใจซ้อมตั้งใจทำงาน แล้วก็ทำกิจกรรมอย่างเต็มที่เพื่อให้ทุกอย่างมันออกมาอย่างสวยงาม แล้วก็ให้ทุกคนภาคภูมิใจแล้วก็ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะอ่ะต่อ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าพวกเราแบบว่าตั้งใจมากๆในการประกวดนะคะ ซึ่งทุกการซ้อมนะคะคือผลงานที่เราจะสร้างออกมาให้ทุกคนนะคะได้เห็นนะคะ ซึ่งในวันที่ สิบสอง กันยายนก็เป็นวันที่ดีมากๆที่ทุกคนนะคะ สามารถเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ เพราะว่าเรานะคะทุกคนตั้งใจมากๆจริง ๆนะคะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์อย่างที่บอกนะคะ ฝากทุกคนนะคะช่วยติดตามแล้วก็ช่วยรับชมพวกเราด้วยนะคะ ซึ่งแล้วซึ่งเรานะคะก็จะทำให้ดีที่สุดในตรงนี้ด้วยค่ะขอบคุณ
ซึ่งเป็นการถามยอดฮิตเราต้องถามอยู่แล้ว ถามครอบครัวเลยดีกว่า เพราะปกติจะถามเจ้าของเวทีถิ่นไทยงามมีล็อกมงไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีแน่นอนค่ะ
ไม่ไม่มีแน่นอนค่ะ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
มั่นใจค่ะ
มั่นใจค่ะ เพราะว่าการจัดงานของเราทุกปียิ่งใหญ่ค่ะ แล้วก็จริงๆเราก็คิดง่ายๆเนอะว่าคงไม่มีใครยอมจ่ายเงินมากมายเพื่อที่จะให้คนคนเดียวอยู่แล้ว ดังนั้นการประกวดของเราสนุกแล้วเราก็คัดสรรจากความสามารถและแน่นอนว่าสปอนเซอร์ทุกท่าน หรือว่าผู้สนับสนุนทุกท่านรวมถึงทิพยประกันภัยเองก็เป็นผู้คัดเลือกเราเหมือนกัน ดังนั้นใครๆก็อยากได้คนเก่งทำงานค่ะแล้วก็รอดูพวกเราได้เลยค่ะ หนูมั่นใจว่าเอ่อผู้ชนะของเราสมตำแหน่งแน่นอนค่ะ
อยากให้ฝากหน่อยค่ะเพราะว่าวันศุกร์จะ final แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากให้ฝากหน่อยสำหรับ
ค่ะก็ ขอฝาก
ขออนุญาต
ขอฝากพี่ๆที่ที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ
มาพี่พี
แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ครอบครัวที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะ ทุกๆคนเลย ก็มาวันที่ สิบสอง นะคะ เป็น final ของเราแล้ว เรามีความตั้งใจกันมากๆเลย แล้วก็ตั้งใจในการทำกิจกรรมในทุกๆวันเลย ก็อยากให้มาดูความตั้งใจของสาวงามทุกๆคนที่นี่นะคะ
ค่ะอยากให้ขอกำลังใจหน่อยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำกิจกรรมด้วยซ้อม blocking ด้วยเตรียมตัวด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะอยากขอกำลังใจจากแฟนๆนางงามหน่อยค่ะ
ค่ะก็อยากจะขอกำลังใจนะคะจากพี่ๆทุกคนนะคะที่ติดตามทั้งทางเพจหรือว่าทางช่องไลฟ์สดต่างๆนะคะพวกเราสาวงามทุกคนก็ได้ปล่อยคอนเทนต์นะคะที่เกี่ยวกับกิจกรรมการเก็บตัวก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยช่วยติดตามกดคอมเมนต์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะคะและอยากจะบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเพราะว่าในปีนี้นะคะในทุกๆวันที่เราเก็บตัวเรามีการซ้อมในเรื่องของวัน final ตลอดเลยค่ะอยากจะบอกว่าจัดเต็มจัดหนักนะคะใครที่ติดตามชมนะคะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ด้วยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะภาพนิ่งและ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
insert
ค่ะ
ค่ะ
นะ